ขอไมโครโฟนหนึ่งตัวครับดู ทั้งหมดพนมมือขึ้นครับ
ปาเจราจาริยา โหนต
ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องสวดนะครับฟังแล้วก็
ิ คุ
รับ
ตารา นุสาสกา ข้าขอ ประนบน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา
ถ้าไม่ยินเสียงจะเริ่มใหม่นะครับ
อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ กะเร เต เต ทินโน วาเทนะมามิหัง
หลังจากนั้นเอามือลงนะครับจะเป็นบทกล่าวคำปฏิญาณตนนะครับกล่าวตามนะครับ
ให้นักเรียนทั้งหมดกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเอง และผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องไม่กระทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น
อ่ะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ